โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะเอาให้ได้เลยนะฮะ <laughs> จะถ่ายคลิปสองวันแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ตกสองวันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะให้น้องแทมรีวิวหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝนตก <laughs> ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลย ก็ลูกค้าก็โทรมาเมื่อกี้นะครับ คุณพานุวัฒน์บอกว่า เมื่อไหร่จะลอง เมื่อไหร่จะลอง อยากเห็นเล่า <laughs> โอเค จัดให้นะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงห้านาทีนะครับ มาพูดกันก่อนนะครับ โม้โม้กันก่อนเหมือนเดิมโม้โม้นะครับอ่ะคันนี้นะครับ เป็นรถของลูกค้านะครับ ซื้อมาเองนะครับ มาจากจังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับลาดลี มาจากลาดลีนะครับ มาถึงก็จัดชุดใหญ่นะครับ ไฟกระพริบนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะก็อ่ะดูกันเนาะหนึ่งนะครับ ลูกค้าบอกว่าต่อดัมนะครับ ต่อดัมรั้วสามเส้นนะครับ อันนี้คือรั้วสามเส้นนะ สามารถถอดออกได้นะครับหนึ่งต่อดัมรั้วสามเส้น สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ดามคัสซีทั้งเส้นเลยนะครับ มีดามคัสซี มีเพลาลอยนะครับเพลาลอยเก่านอกนะครับ บิ้วใหม่ เช็คใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ บิ้วใหม่เนาะเช็คพร้อมใช้เบรกเบรกอะไรล้างอะไรประกอบให้ครบตาม step ของเราอยู่แล้วนะครับเพลาลอยนะครับ เสริมแหนบนะครับ มีเสริมแหนบก็มีเพิ่มสองงอเข้าไป แล้วก็มีพวกแหนบบรรทุกห้าตัน สเปคห้าตันไซส์ของเราการเรียงของเรา step เรานะครับสามล้อกระทะนะครับใหม่ล้อน่ะล้อทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังคือทั้งทั้งคันน่ะล้อสี่ล้อใหม่หมดเลย แล้วก็เพิ่มกระทะมันเอ่อกระทะบรรทุกกระทะเพลาลอยเป็นอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับหนึ่งหนึ่งวงนะครับล้อกระทะแล้วก็ทำสีก็ตามที่ลูกค้าเลือกสีนะเราจะมีแคตตาล็อกสีลูกค้าก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับเอ่อดัมเป็นระบบไฟฟ้านะครับดัมไซส์นี้ลูกค้าบอกว่าใช้งานหนักนะครับใช้งานหนักฉะนั้นมอเตอร์ก็ต้องเป็นอีกแบบนะครับ แล้วก็ step การวางเฟรมก็ต้องเป็นอีกแบบนะครับ เป็นตัวนี้สามารถยกได้หกตันนะครับหกตันนะครับเจ็ดตันสบายๆตัวนี้นะครับ ผมจะมีไม่เกินห้าตัน ไม่เกินหกตันนะครับเจ็ดตันเนาะแปดตันก็ทำได้แต่ผมว่าไม่น่าจะขนอะไรถึงแปดตันแล้วแหละนะครับ คือของบนกระบะเนี่ยนะครับคันนี้ของอยู่บนกระบะนะหกตันยืนๆนะครับ ยกได้สบายบือนะครับ สบายบือสะดือโบนะตัวนี้เรารับประกันดำด้วยนะครับ แรงไหมปั๊มไฟฟ้า เค บี อาร์ เป็นไงนะครับ คนเคยใช้ก็จะรู้ดีเม้นมาหน่อยคนเคยใช้นะครับนะ อย่าหาว่าขี้คุยเลย เดี๋ยวจะชั่งให้ดู แต่ตอนนี้ไม่มีดินจะตักแล้วก็เดี๋ยวต้องหาดินเปียกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปชั่งกิโลให้ดูนะครับ โอเค คันนี้ก็มีเกียร์ slow ด้วยนะ คันนี้ก็จะมีเกียร์ slow ด้วย คันนี้เป็น Ford Ranger เครื่อง สองจุดเก้า แต่อันนี้นิดหนึ่งมันเครื่องจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ผมไม่เคยใช้รุ่นนี้ แต่พอใส่ไปก็โอเคพอได้นะครับ นะเป็น Ford Ranger นะครับ นี่ก็เป็นเกียร์นะครับ เกียร์หลัก นี่ก็เป็นเกียร์ slow นะครับ เนี่ยนะครับ ผมเอาด้ามเกียร์ออโต้มาใส่ เพราะว่ามันมีตัวหนังสือ L แล้วก็มันนิ่มนะครับ เวลาเข้าออกนะครับ เวลาเข้า low นะครับ เหยียบคลัตช์ผลักไปหน้านี่คือ low นะครับ ขับไปเวิร์ดปลด นี่คือ high นะครับ ใส่ง่ายนะครับนี่ low นะครับ high low high เนี่ยสองนิ้วก็เข้าได้ เข้าง่ายนะครับ ใช้ง่ายนะครับ โอเค ไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง อ้อลืมไป คันนี้ผมทำสีให้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็พอดีช่างสีเขาหน้าฝนช่วงว่าว่าง ก็เลยผมก็เพิ่มให้เขาขัดนี้ให้ด้วย ขัดหัว อันนี้หัวผมขัดให้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ พอดูได้นะ ใส่ปิ๊งเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องไปทำสีแหละ เพราะว่าเราขัดให้แล้วนะครับ กันชนก็มีไปชนเบียดมาลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อรถมานะครับ คันนี้ก็สเต็ปนี้ก็ก็พูดกันว่าก็สเต็ปพร้อมรบ คันนี้ก็พร้อมรบนะครับ กระบะ หน้าเขาจะยาวๆหน่อยนะนะครับ ฟอร์ด อ่ะ ดูนิ่งๆ ก็พอได้อยู่เนาะนะครับ คันนี้เปิดได้สามด้าน แทบมาเปิดอันนี้ให้หน่อย คันนี้เปิดได้สามด้าน แล้วก็ลูกค้าให้เพิ่มฝาท้ายด้วย เผื่อเปิดฝาท้าย เผื่อขนพวกต้นไม้ ขนต้นกล้วย ขน เอ่อ เสาปูน ขนเหล็ก ขน ขนอะไรก็ได้นะครับ ที่ขนได้นะฮะ นี่ ตัวน็อตก็จะสามารถถอดได้รั้ว เวลาเราจะถอดรั้ว นี่นี่ไม่ไม่ไม่ ถอดหลัง ถอดหลัง อืม เปิดข้างหลังดูว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้สีน้ำเงินสวยนะ แต่ว่าคือฝนมันตกอ่ะ มัน มันดูอ่ะ มันเปียก มันเป็นคราบ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะถ่ายสวยเลยนะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้เนี่ย นี่ยืนถ่ายก็ตากฝนอยู่นะครับนี่ อ่ะ เปิดไปเลย นี่นะครับนะ ก็จะเป็นฝาท้ายนะฮะ ช่องว่างโล่งๆ เชื่อมเต็มๆ เนี่ย พวกเชื่อมพวกอะไรอย่างงี้ก็เหมือนเดิมนะ มันรีวิวเยอะแล้ว เปิดฝาท้ายลงล่างก็แค่ปลดตะขอนะครับ เอาลงได้เลย อ่ะ ปิดขึ้น เดี๋ยวไปรีวิวแล้ว สายแล้ว เดี๋ยวจะไม่ ไม่ทันที่เขาชั่งน้ำหนักกัน จริงๆบางโคนผมจะใส่พวกเอ่อฟอร์ดเอ้ยพวกไอซูโตโยต้าหรืออะไรเงี้ยเพราะมันมีนะครับแต่ว่าฟอร์ดเนี่ยมันไม่มีผมก็เลยใช้โฟวินแทนก็พอดูได้นะครับ ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะครับนี่ โช้คใหม่เลยสองต้น นะครับ โอเคจัดการให้เลยไม่พูดเยอะ เอาไงดี เรา เอาไงดี ไปนู่นเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตาช่างใกล้บ้านก่อนถ้าเขาไม่เปิดก็ต้องวิ่งเข้าไปประมาณสิบห้ากิโลได้อยู่ไปกลับก็สามสิบโอเคเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวดึกไปช่างยุทธไป ตัวรถจากกี่ตันเอ่ยนะครับเพราะว่าของเราทำนะครับไม่เกินนะครับนี่ให้เป็นความรู้นะครับรถที่จะสามารถจดป้ายทะเบียนเป็นกระบะบรรทุกได้ป้ายเขียวนะครับน้ำหนักจะต้องไม่เกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับตัวนี้นะครับนี่ลงเรียบร้อยเสร็จก็อยู่ สองพันหกสิบ นะครับไม่เกินกฎหมายกำหนดนะดัมผมจะเป็นดัมที่เบามากนะครับเบาแข็งแรงทนทานใช้ได้นะครับ ใส่เต็มเต็มกล่องเลยนะครับผมอันนี้ลองให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ใส่เกียร์ slow อ่ะแค่เนินขึ้นแค่นิดเดียวแค่เนี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะขึ้นได้ต้องเลียคลัตช์ต้องเร่งโอ้โหมันมันไม่ได้อ่ะถ้าคาเนินคอยดูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ slow อ่าพอเราใส่เกียร์ slow เข้าไปนะครับ นี่นะครับ สบายๆครับผม นี่ แรงเหลือๆเดินนิ่มๆนะครับ slow ก็โอเคอยู่แล้วนะครับดัมของเรานะครับ
ใส่ก็ไม่เคยมีปัญหามี เจ้าเดียว
เนี่ยนะครับลองให้ลูกค้าดูนะครับเป็นไงเบรกมาแรงๆนะครับน้ำหนักในกระบะนะครับห้าตันสาม นะครับรวมรถเจ็ดตันเบรกจึ๊กนะครับเอาอยู่นะครับสบายๆก็เทสรถให้ลูกค้าดูนะครับธรรมดา รถมันมีเกียร์ slow นะครับ จะขึ้นจะลงจะขับมันง่ายนะครับ แรงมันดี เนี่ยกระชากให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเล่นนะครับ คือเรากระชากให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักขนาดนี้ เอ่อ รถแรงประมาณนี้เรากระชาก เอ่อ ว่าเฟืองท้ายหรือ slow มันยังทนได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ
ตรงนู้นที่
น้ำหนักนะครับ รวมนะครับ ทั้งรถนะครับ คนลงเรียบร้อยนะครับ คนลงเรียบร้อยหมดแล้วก็จะอยู่ เจ็ดพันสี่ เอ้ย เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ นะ รถเปล่า สองพันหกสิบ ก็จะเท่ากับดินที่อยู่ในกระบะเนี่ย ห้าพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ห้าตันสาม นะครับ ที่อยู่ในกระบะนะ เดี๋ยวเราจะมาลองยกกัน เราจะไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ เราจะลองดูว่าแบตมันแรงหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม
เขาไม่ได้ขับไม่อะไร
เดี๋ยวมาดูแบต เราจะยกให้ดูนะครับ ก็ห้าตันสาม
แต่แบตนี่มันนานแล้วเนี่ย
ห้าตันสามยี่สิบ ดูแบตนะครับ แบตก็ดูจากสภาพก็นานอยู่เหมือนกัน
นานนะคงจะนาน
สิบสอง ปีหกห้า นี่ครับนี่ สิบสอง ปีหกห้า ปีนี้อะไรนะ หกเจ็ด โอ้ สองปีละ
สองปีแล้ว
ก็ถือว่าไม่ค่อยกำลังก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แทมลงเลยโอเค เดี๋ยวเราจะมายกดูนะครับ รถเปล่านะครับ สองพันหกสิบ ตัวนี้ เอ่อ รวม เจ็ดพัน เท่าไหร่ไม่รู้อะ คือดินเฉพาะในเนี่ยมัน ห้าพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ข้างกลางๆมันไม่ค่อยเปียก มันเปียกแต่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะยกดูเนาะดัมไฟฟ้าของผมเนี่ยกำลังหลักนะครับก็คือแบตเตอรี่ ฉะนั้นแบตเตอรี่ถ้าดีถ้าแรงแล้วก็สตาร์ทรถช่วยด้วย มันก็จะทำให้ยกเร็วยกแรงกว่า ไอเนี่ยเราลองให้ดูว่าถ้าไม่มีไดชาร์จช่วยแบตเตอรี่ลูกเดียวอ่ะจะไปรอดไหมนะครับ ก็สรุปก็สบายๆนะครับ ห้าตันสามนะ โอเค ไซส์นี้จะเป็นยกได้ไม่เกินหกตันนะครับ ปั๊มกับชุดสเปคนี้นะครับ ผมทำลูกค้าอยากใช้ไม่เกินหกตันนะครับ ก็ห้าตันสามแน่นอนสบายบือนะครับหกตันกว่าก็ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดเกียร์โล ดินมันเปียกอย่างนี้นะครับ แล้วเทนะครับ พื้นมันลื่น ตอนนี้ก็ยังฝนรินรินอยู่นะครับ โอ้โห ยกล้อไปทีนะครับ แต่มันฟรีนะครับนะฟรีนะครับไปไม่ได้แล้ว ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แบบนี้ติดฝาท้ายแล้วก็ฟรีแบบนี้ เอาดัมลงไม่ได้นะครับ ก็ใช้แมคโครเล็กนะครับ จัดการนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแทมเอาแมคโครเล็กมาจัดการครับผม โอเคครับแมคโครช่างแทมมาแล้วครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จัดการโกยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจ KBR Racing นะครับ ขอบคุณคุณพนุวัฒน์ทางราชบุรีด้วยนะครับ ผมที่ไว้ใจมาทำกับ KBR Racing นะครับ ก็ชุดนี้ชุดใหญ่นะครับ เอาไปก็ใช้งานนะครับ สบายๆนะครับ โอเค ก็ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ